ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของการพิสูจน์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตแล้วนะคะ โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ค่ะ ซึ่งการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะกำหนดให้ AB เป็นความยาวของส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเริ่มกางวงเวียนให้ยาวเกินกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้จุด A และจุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดกันทั้งบนและล่าง ก็จะได้จุดตัดขึ้นมา 2 จุดค่ะ เราจะตั้งชื่อจุดตัดนี้ว่าจุด C และจุด D นะคะ จากนั้นลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดตัดทั้ง 2 จุด ก็จะได้จุดตัดขึ้นมาอีก 1 จุด ซึ่งก็คือจุด O ซึ่งจุด O นะคะก็จะเป็นจุดที่ใช้ในการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ ซึ่งเมื่อเรารู้ว่าจุด O เป็นจุดที่ใช้ในการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB ตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการให้เหตุผลกันต่อเลยค่ะ โดยในขั้นตอนแรกของการให้เหตุผลนะคะ เราจะเริ่มจากการลากส่วนของเส้นตรง CA ลากส่วนของเส้นตรง AD ลากส่วนของเส้นตรง DB และสุดท้ายลากส่วนของเส้นตรง CB ค่ะ เราก็จะเขียนได้เป็น ลาก ส่วนของเส้นตรง CA ลากส่วนของเส้นตรง AD ลากส่วนของเส้นตรง DB และสุดท้าย ลากส่วนของเส้นตรง CB ค่ะ ซึ่งเมื่อเราลากส่วนของเส้นตรงครบทั้ง 4 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยม DAC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DBC โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านก็จะได้สามเหลี่ยม DAC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DBC โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าทำไมสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเท่ากันทุกประการโดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าความยาวของด้าน AC จะเท่ากับความยาวของด้าน BC เพราะในการสร้างนะคะเราได้กางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากัน ก็จะได้ ความยาวของด้าน AC เท่ากับความยาวของด้าน BC เนื่องจากการสร้างใช้รัศมีเท่ากัน ต่อไปเรามาดูด้าน AD และ BD กันต่อเลยนะคะ ด้าน AD ก็คือด้านนี้ ด้าน BD ก็คือด้านนี้ ซึ่งจากรูปนะคะ เราจะเห็นว่าด้านทั้งสองก็จะยาวเท่ากันด้วยเช่นกัน ก็จะได้เป็น AD เท่ากับ BD เนื่องจากในการสร้าง ใช้รัศมียาวเท่ากัน และสุดท้ายนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะมีด้านร่วมกัน1ด้าน คือด้าน CD ก็จะได้เป็น CD ยาวเท่ากับ CD เนื่องจากมีด้าน CD เป็นด้านร่วม ซึ่งจากเหตุผลทั้ง 3 ข้อนะคะ ก็จะส่งผลให้สามเหลี่ยม DAC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DBC โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ซึ่งเมื่อสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการนะคะ มุมคู่ที่สมในกันก็จะมีขนาดเท่ากัน เราจะกำหนดให้มุมนี้คือมุม 1 มุมนี้คือมุม 2 ซึ่งมุม 1 และมุม 2 เป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ดังนั้นก็จะได้เป็น มุม 1 เท่ากับมุม 2 เนื่องจากเป็นมุม คู่ที่สมในกัน ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ ซึ่งเมื่อมุม 1 และมุม 2 เท่ากัน ต่อไปเราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม ACO และสามเหลี่ยม BCO ซึ่งเมื่อเราสังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะเท่ากันทุกประการด้วยเช่นกัน ก็จะได้เป็น สามเหลี่ยม ACO เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BCO โดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าทำไมสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเท่ากันทุกประการโดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าด้าน AC และด้าน BC จะยาวเท่ากัน เพราะในการสร้างนะคะเราจะใช้รัศมีที่ยาวเท่ากันก็จะได้ AC เท่ากับ BC เนื่องจากการสร้างใช้รัศมียาวเท่ากัน และจากการพิสูจน์ก่อนหน้านะคะ เราก็จะเห็นว่ามุม 1 และมุม 2 มีขนาดเท่ากัน ก็จะได้เป็นมุม 1 เท่ากับมุม 2 จากการพิสูจน์ข้างต้น และสุดท้ายนะคะ เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะมีด้านร่วมกันหนึ่งด้าน คือด้าน OC ส่งผลให้ด้าน OC จะมีขนาดเท่ากับ OC จะได้ OC เท่ากับ OC เนื่องจากมี OC เป็นด้านร่วม ซึ่งจากเหตุผลทั้ง 3 ข้อนะคะ ก็จะทำให้สามเหลี่ยม ACO เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BCO โดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ซึ่งเมื่อสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการนะคะ ก็จะส่งผลให้ด้าน AO ยาวเท่ากับด้าน OB เนื่องจากเป็นคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการค่ะ จะได้ AO เท่ากับ BO เนื่องจาก เป็นด้านคู่ที่สมในกัน ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จึงมีความยาวเท่ากัน ซึ่งเมื่อ AO ยาวเท่ากับ OB แสดงว่าจุด O ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ดังนั้น จุด O เป็นจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง AB ส่งผลให้ ส่วนของเส้นตรง CD แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง AB ที่จุด O AO จึงเท่ากับ BO ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในข้อที่ 2 หากนักเรียนคนใดต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ